มึงดูถูกแล้วมึงจะมาโรงพยาบาลไทยทำไม นะมึงก็ไปบอกไอ้แพนด้ามึงไปบอกคนเขมรเลยนะบอกว่าอย่าไปรักษาตัวที่ประเทศไทยแพนด้าห้าร้อยขอรณรงค์เพื่อเกียรติและศักดิ์ศรีของเราเจ็บป่วยเดี๋ยวมาหาแพนด้าแพนด้ารักษาเองไปหาอีมาลีให้อีมาลีรักษาเองนะมึงก็รณรงค์แบบนี้ดิ นะมึงปากเก่งไม่เหรอมึงไม่ต้องมาพูดจาเล่นลิ้น มึงแน่ป่ะแพนด้า แพนด้ารณรงค์เลยมาเลยมารักษากับแพนด้าเดี๋ยวแพนด้าแรปให้นะมาฟังแพนด้าแรปจะได้หายเจ็บหายป่วยมารักษากับนางมาลีมารักษากับฮุนเซนมารักษากับฮุนมาเน็ต บ้านเนี่ยนะครับมีพื้นที่ใหญ่โตมโหฬารมานอนบ้านฮุนเซนเดี๋ยวฮุนเซนมีนาฬิกาหรูฮุนเซนมีทรัพย์สมบัติจำนวนมากฮุนเซนจะเอาไปขายแล้วฮุนเซนจะเอามาดูแลคนเขมร เอามึงแน่จริงมึงก็รณรงค์กันแบบนี้เนี่ย เอาเลย เอาเลยดูแลคนเขมรมึงรักชาติมึงไหมเหรอ นะมึงรักชาติมึงไหมเหรอ นะครับคือไม่ต้องถึงมือหมอเรื่องนี้มือยุคนพอ ไม่ต้องถึงมือหมอหมอท่านอยู่ที่สูงพยาบาลท่านอยู่ที่สูงเข้าใจป่ะฮะ มึงไปอเมริกาใช่ไหม ไปหาพ่อมึงเหรอตอนนี้อเมริกาเขาสู้รบกันอยู่อ่ะมึงรักประเทศชาติมึงไปซื้อไมค์เหี้ยอะไรตอนนี้ นะทุย สถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานทำตัวพูดจาเป็นฮีโร่นะครับ ไปซื้อไมค์แม่งประเทศชาติกำลังสู้รบกันอยู่แม่งเสือกไปซื้อไมค์ที่อเมริกา นะ มึงบ้าหรือเปล่าแพนด้าฮะ